วิเคราะห์เจาะหงส์ขอเสนอ ชวนคุยถึงสาเหตุทำไมอายุขึ้นเลขสามแล้วซาลาห์ยังโหด เพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของพรีเมียร์ลีกมาหมาดๆจากผลงาน เจ็ด ประตู ห้า แอสซิสต์ เอ้ย ต้อง สี่ ดิ ลูกนั้นที่คุณก็รู้ว่าลูกไหน เขาไม่ให้ว่ะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยสิว่า เพราะอะไรโมซาลาห์ถึงยังยอดเยี่ยมเป็นเดอะแบกของลิเวอร์พูลในวัย สามสิบเอ็ด ข้อแรกคือเจ็บนิดๆ ร่างกายสมบูรณ์ จำได้ไหมว่าซาลาห์เจ็บครั้งหลังสุดคือตอนไหน เท่าที่ผมนึกออกคือโดนชาวดี้เสียบหนักในเกมกับเลสเตอร์ ปีแชมป์พรีเมียร์ลีก อีกครั้งคือที่โดนลามอสจับทุ่มในตำนาน น่าจะมีแค่สองครั้งนี้แหละ ซึ่งก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย นอกนั้นก็ไม่ค่อยโดนปะทะรุนแรง เพราะเจอตัวเร็วๆ กองหลังส่วนใหญ่กลัวว่าเข้าทั้งตัวแล้วจะพรวด กลายเป็นเปิดพื้นที่ อีกอย่างซาร่าก็ฉลาด ป้องกันตัวเองได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นเต็มที่ถ้าฟาวก็แค่เหนียว แค่หลังประคองไม่ให้เล่นง่ายๆ บอดี้เองก็พัฒนาขึ้นมาก จากปีแรกที่ย้ายมา เวทถึง คุมอาหารดี ไม่ปล่อยตัวเองจนต้องแขวนสตั๊ดก่อนถึงวัยอันควรแบบเอเดนอาซา แม้สปีดจะตกไปบ้าง แต่ก็แลกมาด้วยความแข็งที่บางทีกองหลังตัวโตๆยังเบียดไม่เข้าเลย ข้อสองคือปรับการเล่นเพื่อทีม ย้อนกลับไป สี่ถึงห้า ปีก่อน ตอนที่โมซาลาห์เป็นเครื่องจักรถล่มประตู ที่แม้จะแอสซิสต์เยอะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขามีสัญชาตญาณความเห็นแก่ตัวที่บ้ายิงของกองหน้าอยู่ ซึ่งเคยทำเอามาเน่หัวร้อนมาแล้ว แต่นับวันด้วยวุฒิภาวะที่โตขึ้น ความเร็วที่ไม่จี๊ดจ๊าดเท่าเดิม เพื่อนพ้องนักปั้นพากันย้ายออกจากทีมไป คู่แข่งเริ่มจับทางได้ มีซ้อนอย่างน้อยสองคน จะไปเองก็ลำบาก ทำให้ตัวซาร่าก็ต้องปรับวิธีการเล่น เปลี่ยนบทบาทมาคอยสร้างสรรค์โอกาสให้น้องๆรุ่นใหม่บ้าง เพิ่มความหลากหลายให้ทีม แถมยังลดความกดดันเพื่อให้ตัวเขาเล่นง่ายขึ้นด้วย ทุกวันนี้คู่แข่งน่าจะพะวงดีอาร์สกับนุนเยสมากกว่าด้วยซ้ำไป ซาร่าที่ไม่เป็นจุดสนใจเลยยิงเอายิงเอา นี่แหละจึงเป็นสองเหตุผลว่าทำไมโมซาลาห์ถึงยังยึดตัวจริงของลิเวอร์พูลและยังเป็น world class ที่หาคนมาทดแทนได้ยาก แม้เขาจะเลยช่วง peak มาแล้วก็ตาม และนี่คือวิเคราะห์เจาะหงส์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าไม่เห็นด้วยหรือคิดต่าง แลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ